ผมชื่อมาร์คหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Markser ผมนั้นเป็นคนชลบุรีโดยแท้ที่ผันตัวมาเรียนที่ปทุมธานี ทุกคนคงสงสัยว่าทำไมถึงมาเรียนไกลจัง ก็เพราะผมชอบภาพยนตร์ยังไงล่ะ และเมื่อผมได้มาเรียนที่นี่แล้ว ผมดีใจที่ได้ทำ นี่คือสิ่งที่ผมได้ทำกับเพื่อนๆครับ ความชอบของผมอีกอย่างก็คือดนตรี และผมได้มีวงชื่อฮูฮิฮูฮินี่คือภาพที่ผมขึ้นคอนเสิร์ต
เธอเป็นไง ไปพบเจออะไรทำร้ายมาหรือเปล่า เรามาใช่ไหม ให้มันคอยบอกฉัน ว่า ชีวิตที่เคยมีเธอมีค่า ให้มันยังคงสวยงามอยู่เช่นเดิม เธอรู้ว่าฉันนั้นดูไม่ดีทั้งที่เธอไม่รู้ว่าใจเธอได้ดูเธอก็จะรู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไร ฉันเป็นอย่างไรก็ลายก็ใจต่อใคร แต่อย่ามาที่ใจมันมากไปอาจจะเป็นบ้าหรือเป็นจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนมาจากจะดีกว่าไหมฉันว่าเข้าทางแต่ว่าจริงใจฉันก็ต้องไป ได้อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ มันมีความหมายมากมายจริงๆบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา แม้จะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ
ก็มีเท่านี้แหละครับตัวผม ไว้เจอกันใหม่ครับ บาย